วันนี้พี่กรณ์จะมาทำซองหม่าล่าพร้อมกิน
ทำยังไงบ้างคะพี่กรณ์
ขั้นตอนแรกพี่กรณ์ก็จะเอาสติกเกอร์พี่กรณ์มาแปะหน้าซองก่อน จะได้รู้ว่าเป็นซองหม่าล่าของพี่กรณ์
มีชื่อแบรนด์ไหมคะเนี่ย
หม่าล่าพี่กรณ์แล้วกัน
ง่ายๆเลย
ง่ายๆ แปะไว้หน้าซองเลย
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะพี่กรณ์
สาหร่ายพุทราแห้ง แป้งคุกกี้เพเส้น แล้วก็เต้าหู้ขาดไม่ได้ก็ก้อนหม่าล่าของที่เราจะทำหม่าล่าใส่ไปเลยครับสาหร่าย นี่ ก็ได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ซีล อันนี้มันก็จะไล่อากาศออกไปก่อนนะครับ ระหว่างที่เรารอซีลถุงก็เอาเส้นมาใส่อีกถุงครับ มีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็เส้นแบบมันสำปะหลังนะครับ ที่สำคัญเลยครับ นี่หม่าล่าต้องมีฟองเต้าหู้ อันนี้เขาเรียกแมงกะพรุนขาวไหม หรือเห็ดหูหนูขาว
ปลาดุกฟูพี่กรณ์
เอาจริงเหรอ มันไม่ใช่แล้ว ถ้าใครรู้คอมเมนต์มานะครับ ดื่มน้ำซุปไม่ได้นะ ใส่ลงไปเลย สุดท้ายแล้วก็พี่กรณ์จะแถมน้ำจิ้มไปให้ด้วย เป็นน้ำจิ้มงานะครับบึ๊บซีลเสร็จแล้วก็จะเอามาบรรจุใส่ซองเลย และสูตรพิเศษนี่ครับพี่กรณ์จะใส่ลิปออยล์ซ้อก้าดสีใหม่เข้าไปด้วย กินเสร็จแล้วก็จะได้ทาลิปได้ และนี่กรณ์จะแถมนมไปด้วย นี่ครับก็จะปองๆหน่อยครับ ข้างในบรรจุสินค้าอย่างเยอะ พรุ่งนี้ไปดูกันว่าใครจะเป็นคนหยิบ มีคนหยิบแล้วครับ
น้องแก้มหยิบหรือเปล่าพี่กรณ์
เดี๋ยวไปดูน้องแก้มกินเลยครับ